ฟังครับ
ได้ปะ
ช่างเด้กระทำปากหนะสะออนช้อนเด้
คือว่าค่ะร่างทำมันง่ายหน่อยหนู
ทุจ้าได้แล้วสบายดีป้าลุงเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อ ทุจ้าเบิ่ง้ไม่จ้อยเฮ็ดได้ลูกเบิ่งไม่จ้อยเฮ็ดแน่
จา จ้า
บ่แม่นสิมาพอดง่ายง่ายใช่ เบิ่งไม่จ้อยเฮ็ดได้ไม่จ้อยเฮ็ดอะไรไม่จ้อยเฮ็ดอะไรน่ะ
ไฮซี่ไฮซี่จ้า
เด้เด้เด้เบิ่งแนวเบิ่งเบิ่งโอ้
บ้าชนะ ช่างเอาเชือกเชือกมาของ
พอนเจยได้ช่วย
เอามาใส่
ใส่เองเลย อ่าเฮ็ดเฮ็ดด้วยค่ะเฮ็ดด้วยค่ะสบายดีเด้อป้าลุง
อ่าอ่ะ
ยังสนใจกับสายนี่เพิ่นนี่เนาะ
เชือกไปค่ะ
จะตะกี้มันอยู่พุ่นน่ะ
พ่อบุญชื่อมาใหายคืน
เพิ่นได้ดึงมา
ถึงไม่อ่านนอน
อ้าวในร้านคอยกินขนมปังเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ให้อากินเนี่ย
โอ้ยจะเป็นกินคักเนาะอ้ายกินเป็นเลยได้ฝุ่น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 
ให้อากินเนี่ยลูก คอยลูกคอย
ฝุ่นอ่า วาสนาตาชุ่มชื่น
กินก็
วาสนาตาเทิบ
น่ะปันให้อากินนะ
ให้อายกินแล้วโอ้ยเอามาได้ไหม จะบอกให้กันกินตัวนี้ <laughs> จะบอกว่าใช่อายกินตัวมาตก <laughs> ใช้ให้อายกินแน่
ซื้อมาเมื่อคืน
เสียงเอ้ยเสียงกินแตบแตบแตบข้างในได้ อายกินกินกินนี่แหละคำแพง อ่ากินเป็นได้เดี๋ยวนี้
แซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่
อ้าเอ้ยแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บบ่วาสนา
ให้อากินนะ
เสียงเพิ่นนะ เอ้ยช่างเด้ ช่างก้นหัวล้านแง่เด้ <laughs> แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก
บ้างไหมแล้วบ้างไหมแล้ว ถ้าอยากจะกิน
ยิกกินลูกยิกกินยิกกินเออโอ้เก่ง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 อ่ะจ้าเหย นี่หย่ำข้างในได้แตบแตบแตบข้างในได้พื้นพื้น อ่าเก่งเด้อนี่เอ้ยถูจ้าแล้วลูกถูจ้า อีหล่าถูจ้าเลย
ห้องบอลลูนมากินห้องบอลลูนมากิน
โอ้ยถูจ้า โอ้หัดเพิ่นนั่นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วแต่อารมณ์เพิ่นไหน
มาบอกคำศัพท์
อืม
ผมหัวแล้ว
เฮ็ดอีกอืม อ่าเออถือกอารมณ์เพิ่นดอกเพิ่นจังถูจ้า <laughs> โอ้ยสะอ่อนเด้กินนั่นนะ
ให้อากินน้ำได้
คือหมาหน่อยกินนี่แตบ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 
ให้อากินนะ
อ่าแบ่งให้อากินดีกว่า เอ้ยเนี่ยเนี่ยกินตะบุยตะบุยโอ้ย
รับกินมันกินข้าว
เออ
ย่อถ้วยชดก็
เอาไปมึงเมื่อกี้ว้ายว่าจะ
ค่อยกินอิ่มแล้วค่อยยังท่ายนะ
ยก อืม
เช้าว่าญาติถ้วยกันบุ่มบึ้มอยู่
อ้า โอ้ยหลานข่อยใจไม่เหือไม่แห้งแค่นี้
อยากชดน้ำ
โอ้ให้อากินได้ลูกให้อากินได้ อากินได้ อาคอดีกว่า เอ้ยเออกินเคฟบ่ลูกกินเคฟโอ้ยโอ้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 
เอา
อืมหย่ำนี่เด้อลูกเด้อหย่ำนี่เด้อ
อันนี้มันอยากแทงนะลูก
อืม
มัน
ให้อากินแน่แบ่งงานแน่
แพ้สิ
อืมอืม
เออเออกินเลยอ่ะ
เอานะแม่ ใช่นะไปใช่นะ บอกให้แบ่งอากินผัดไปใช่นะ ฮะ ไปใช้แล้วนะ ย่างไปพุ่นแหละ ปัด
มาพี่ลูก
มาแม่มากินขนมนี่
มากินบ่นี่มากินบ่
อากินเบิดได้นี่
ไม่ให้อาย
ฮะอาอากินเด้อ
ให้อายเออ
หาเด้อ หา
หายบ่ ยา
บ่ให้บ่ให้บ่ให้
เออยังมะ ยังมะ
เอาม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 าให้อาให้อาให้อา
เออกินนะ
หา
เอากิน
เพิ่นก็เฮ็ดหยอกได้เพิ่นก็ได้
นั่งกินดีๆแหละเออ
เอ อเพิ่นน่ะ
อย่าปี้เถอะไหม
เอา
ให้ชีวิตเทม
มือ มือมือข้างหนึ่งกินอีกข้างหนึ่งจิติม
ติดมือเลย
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
มาเอาวางไว้วางไว้ บี้เอาเทือละหน่อย
อืม อยู่แนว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 นะกินนะ
เอาเทือละข้าง
อากินนะ บ่ได้ให้อากินน้ำบ่
กินได้ยังเอาไปนอนไปข้างหรอ
หื บ่ได้ให้อากินน้ำบ่
บี้ให้อาแน่บี้ให้อาแน่
มา หาบ่ดอก หาเบิดบ่ ให้เบิดบ่ อู้ พอให้เบิดบ่จับปุ๊บบ่เลย เปิด เหลือสี่พอบุญก็ไปตายเองชื่อว่ากินอยู่ดอกกะลีฮู กินนางจับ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 คักกะลีฮูโอ้ยจังเดชมัดผม
กินจับเจือแน่ที่มาดูที่ได้ลูกอะ
มัดผมกันให้เป็นเขาเลย หาไปสิกินนั่นน่ะ
นี่ไง
เห็ดใช่เลย
เสียใจเอา
เออ น่ะ สลัดได้ เด็กหน่อย จักเบิดขนาดว่านี่ยังนะน้องสถิตห้องวะแม่เอ้ยวะเออเออมา มาแม่เออเออเพิ่นกะเออเออนำ เจ้านะ เออเออ ไอทิศห้องเนาะ เออ
ไอ้ที่แบบแม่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 บอก
ไอทิศว่าแม่เอ้ยมาแม่ว่ะ
ไอ้ที่ห้องเออไอ้ที่แบบแม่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 สิบอก
ไอทิศว่าแม่แม่แม่มาแม่
อย่าจับเด้อ
อ่าว่าได้อ่าได้ได้เออเออเออสิบอก
เออเออเออสิบอกอ่าบอกว่าเออเออเออว่ะ
อืมดี ย่างได้แล้วย่างเลยย่างเลย
อยากกินน้ำบ่
เด้อนางเด้อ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 นางเด้ออ่ะอ่ะอ่ะ เอากินบ่นั่นนี่อ่าให้กิน กินนี่อ่ะ กินน้ำแน่มันชาคอได้ค่ะ คนเก่งคนเก่ง สาวหลานน้อยคนเก่งคนนั่ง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 กวดนุ่มอะ
ให้เปิดแล้วบ่ชุกน้ำนะเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
เอาตั้งขึ้นลูกน้ำออกยศออก
นี่ กินตัวใดอันนี้ให้อาบ่ อากินบ่ <laughs> อากินนะ เอ้ยช่างเดปากนะแตบแตบแตบนานนานทำเป็นเนียน
อย่าอย่าเชื่อก็หรอก
เหยียบเสือเสือกัดตีนเด้ เสือกัดได้ เสือกัดได้ โอ้โหลูกกู
หัวไป
มันจะจื้อหัวนี่มันจะจื้อหัวน้อยนี่ กินไหมกินน้ำพูกินน้ำพูลูกกินน้ำพี่กินขนมแล้วกินน้ำลูกกินน้ำอืมเออเก่ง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  คนคนเก่งเพิ่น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 กินน้ำเพิ่น
เบิ่งแม่สิกู้เมียน
ไปใช้
อืม
พูด อืมอืม
ดูดิ
อืม
กินดิลูก อ่ะ คอยเด้อ เห็ดทำไงเด้อแค่หานทีมให้ยังนะเก็บมาแม่
เก็บไหมลูกเก็บไหม
ฮะข้างๆไม่ยากนะ นี่นี่นี่เก็บเอามานี่
เก็บเอาลูกเก็บเอา
มาให้แม่กินมาทำกินมา
ป้อนป้อนป้อนแม่จ้อยป้อนแม่จ้อย ป้อนเออบ่ถึงบ่บ่ถึงบ่ บ่ถึงบ่ถึง
แท็กซี่เหรอวะอ้ำแบบนี้เหรอวะ
อืม
อ้ำแบบนี้
ไปสิอ้ำยังบ่ถึงปากก็อ้ำก่อนเลยดิ
อืม
น่ะ
บอกเอาตัวนี้มันมีมันพริกมันมีพริกเผาด้วย
มันเปื้อนโลนะ
มันจะเผ็ด
ให้มันเปื้อน เออ แซ่บบ่แซ่บบ่บ่เอาบ่เอาอันนั้นน่ะ
นี่ของลูก
อืมอากินน้ำดีกว่า
นี่
แม่แม่จ้อย
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
แม่แม่จ้อย <laughs> ลูกตัวนะจ้อย
เบิ่งแม่ตีเบิ่ง
โอ้แม่สิตีเอางั้นเฮ็ด
เบิ่ง
อ้าวแล้วมันกดช่อย
ไป ไปมือน่ะเอามือมา
มันกด มันกดช่อยตอน
เอามือมาแม่ตีดิ
แม่ตีว่ะ
อืม
หุ่นหุ่นหุ่นมันกดช่อยแล้วหุ่นหุ่น
เอามือมาแล้วนี่ตีนี่
ให้แม่จ้อยตีมือนะแม่จ้อยตีมือนะ มือไฟขี้ดื้อนะมือไฟขี้ดื้อนะ
เบิ่งให้เอาใจเบิ่ง เบิ่งเอามือมา มือมา มา มา นี่
ดึงออกเลยหุ่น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  เนี่ยด่าคนเนี่ยด่าคน
แต่ เอฟ ซี แบบ
อย่าดักกันอย่าดักกัน
ตี เอาแต่ใจว่ะตีแน่ว่ะ
ตีบ่ลูกอืม
ตีกับจ้ากับพี่น้องยังบ่จัก
อืม ยังบ่จักทีบดอกจำนี่นะ
แต่เฮาเฮ็ดหยอก
ว่าอีจังขนาดซ้ำไม่ผิดก็ยังบ่จักทีบจัง <laughs> จักแล้วผู้อื่นเนาะแต่ว่าลูกเขายังบ่จักอย่างเลย
ใส่ใส่เอามือมาแม่สิตีเดี๋ยวมือมาเด้อ
อันนี้นั่น
มือมาเด้อ
บ่จักงอกจะได้ฝืนฝืนฝืนเห็นเนาะ บ่จักฝืนเอิ้งสิตีตีนำกันคือแปะแปะแค่นี้เบิ่ง
เอามือมามือมาสิตีเนี่ยมา
เบิ่ง เบิ่งสิตีตีนมันนี่อืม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 ตีตีมันเออเออเออมันในใจใจ เออเออ ไปไปเอามือมามือมาสิตีนี่ เบิ่งเบิ่งเอาแต่ใจป่ะ
เบิ่งเบิ่งตีกัน
เอาแต่ใจป่ะเบิ่งตีมันกัน
เบิ่งเบิ่งเอาไปใจบ่
เฮ้ย
วะ
มาสิตีนี่นะอาตีเด้ออื้ออื้อเอาแต่ใจบ่ ตีบ่ตีบ่
พูดแหละพี่น้องเอ้ยจะเข้า
นี่เอาแต่ใจบ่
ใหญ่ไปเข้าเฮียนซ้ำเขาเอ้ยพิงเอ้ยบิวพุ่นแหละจังสิคอยบอกคอยสอนได้
ฮะ เอาแต่ใจบ่ใครเอาแต่ใจ
อียังเบ้าบ่เป็นเลยบอกยังบ่จักหยังครับ
บ่ บ่จักดอกเนาะขนาดซ้ำไม่ทิดยัง
เบ้าจนหูซ่าดิ
ว่าจนหูซาจักและลูกคนอื่นแต่ว่าลูกเฮาน่ะมัน ยังพัฒนาการมันช้า
มันเกินนะ
มันเกิดแล้ว มันไปเรียนให้ก็ดีแล้วบ่ค่อยเอาใจลูกนะว่าง่ายๆซะบ่ได้ว่าเอาใจ ไปสิบ่อยากสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีเนาะ ไปใช้ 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 เบิ่ง ไปเฮ็ดของเขาได้ นี่จับทันแล้ว จับมันนี่ จับทันแล้ว จับทัน จับคุบกันนะคุบกันคุบกันคุบอันนี้ทันแล้วนี่เออจับมันก็ ทันแล้วนี่ จับทันแล้ว อ่ะทันแล้ว แพงเท่าไหร่ดำๆแหละๆนี่ก็ได้โอ้ย พอไปบุแพงน้ำกะยาแล้วอันนี้ค่อยแพงได้ ยังเพิ่เต็มเลยได้นี่ลูก เหี่ยวเรื่อยอืม
หากเปี้ยงเมื่อกี้นี่จ้ะ
ฝนตก
ตกดินหน่อยปวดเหี่ยวดิจ้ะ
จับมันได้แล้ว จับมันได้แล้วนี่ เฮ้ย จับมันนี่ จับขาใหญ่ๆอันนี้นะ พอมวนน้ำได้บ่มีเพิ่นก็เงาได้นี่ตึ๊ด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 พูดไต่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  พูดไต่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  พูดไต่พูดไต่พูดไต่ พูดไต่พูดไต่พูดไต่เอาไปหาไม่จอยว่ามาดิไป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  ไปไปไปจับมันจับมันจับมันไว้จับมันไว้จับมันไว้ เอามัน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  เอามันกัน เอามันกัน ไล่กบไล่กบกันกบกันเลย เอา เอา วันก่อนเด้อ เอาคนน้อยนี่นะ เอาคนน้อย เอา คนคนนะเอาเอามันลีแล้วมันลีแล้วมันลีแล้วเอาเอาเอามันก็เอา มันไปอยู่ในหลืบนั่นมันนี่ ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเลย จะไปอยู่ตรงนั้นทำไม ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ คอยจะกินข้าเจ้าถ้าเจ้าบ่ออกมานี่ เล่นกับหลานน้อยคอย แม่จอย มันเฮลี่กัน
ดีบ่
เอามันเกิดนั่นจะได้ลืบนี่วะดิ เอ้ยแขวชี้เหลี่ยมนี่นะ เอา จับมาเลยเอาโอ้หมุนเขาแล้วหมุนเขาแล้วหมุนเขาแล้วฝุ่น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  เอา เข้าไปยังอันนั้น ออกมาละแม่เข้าไปยัง เอา เอ้ย จ๊ะ โอ้ จ๊ะ จ๊ะ ออกมานะแม่ ออกมานะแม่เว้ยเขี้ยวลีหลานคอยนี่ ว่าจ๊ะ เอา ใช่ใช่ ใช่เสียงยังเสียงยัง เอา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  เอาหมุนเข้าไปเอ้ยหมุนเข้าไปเอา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 เพิ่นหมุนเข้าไปเฮ้ยเอา เอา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 เชียงหน่อยว่าเสียบเข้าไปแล้วฝุ่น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  ฮ่า เอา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  เบิ่งจ้อยลูกตัวนะจังแม่น มันหมุนเก่านะ
หมุนเข้าไปยัง
จ้ะ เฮ้ยใช่ไปยังนะไปน้ำพี่จอยว่านะนี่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  เอ๊ะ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 มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  เสือกัดคอคน มาเนอะแม่ไปใช้นะย่างเอาย่างเอา มาพี่มาพี่ ไปมาพี่ไป มาเนอะแม่ ไปแล้ว ย่างจ้าที่ลูกย่างจ้าที่ ย่างรอบ มาแม่มาแม่ย่างมาหาพี่ ย่างไปหาแม่จอยโอ้ยบ่ได้เพ่คานจักดิ แหละ อ้าตีแม่จอยบ่นะ แม่ จอยแม่ เออพ่อบุญพ่อมนะพ่อบุญเออแม่จอยนะแม่จอยตัวซี่นะ เบิ่งในจอยมันชี้รูปตัวนะ
โอ้ย
เฮ้ย ช่างเด้ใช่ใช่ใช่แม่จอยนะคนได้แม่จอยลูก
พ่อบุญน่ะนะ
พ่อบุญ อ่า เออพ่อบุญ เออพ่อบุญ ใช่แม่จอยได้แม่จอยได้ ชี้ดู
แม่ลูก
อ้าเย็กอีกได้ใช่แม่จอยนะลูกใช่แม่จอยคนใด
ใช่อาทองเด้
เออลูกแม่ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
ใช่อาเด้
ใช่อาได้ใช่อาคนใดอานะ
ใช่ว่าโจมเนี่ยใช่ว่าโจมต่อยกีตาร์นี่
ใช่ใช่ ใช่ลูก
แม่นบ่นี่ แม่นว่าว่าโจมนะ
ใช่แม่จอยได้คนใดแม่จอยคนใด
นี่แม่จอยคนงามนี่
แม่
นภานี่
ฮะ
อาทองนี่อาทองนี่อาทิตย์นี่เห็นบ่
เห็นว่าไอ้วิวนะไอ้วิวนะ
ไอ้บิวนี่ไอ้เชอร์ไอ้เบลไอ้เบลอันนี้
ว้าว
คือมันมีดาวเลยเนาะ
นี่นี่นี่แม่จอยนี่ นี่แม่จอยกับพ่อบุญ เห็นป่ะอ่ะจอยตรงนี้อ่ะแพงดูแพงแม่จอยพ่อบุญดู แพงแพงกันแพงกัน เออ คือบ่มีคือบ่มีบ่คือบ่มีเจ้าบ่ลูก มีย่างข่าวตานะฮะ
นี่แหละยังพันเกิดแบบ
บ่ลูก ใช่
นี่แหละยังไม่ได้เกิดี่
น พ่อบุญแม่จอยนี่รักกันเนาะรักกันเนาะ
นี่ไม่จอยก็พอบุญ
<laughs> เดี๋ยว ย่างตานะฮะ
เบิ่งหาแม่เบิ่งหา ยังหาตา
หืม คือสีฮักแท้ตานะ
คนตาล่นบ่
ฮะคนตาล่นวะ โอ้ใจสร้างเด้
ใช่ใช่
เออ
เออสี่บอกเจ้าอะ
อาวะอาวะ
ใช่แม่เลยแม่เลย
ไม่จอยเด้ ยังกับตานะ
เบิ่งแม่สิ
เอ
เออป๊าป๊า
อแม่
เบิ่งแม่เช็คให้อย่าสีมันอย่าเช็ค
ใช้แม่จอยโอ
อ่ะพา
้
พา
ว้าย
พา
พา
ใช่ใช่เลยพาใช่พา
ใช่พาคนใดลูก
เอ้ยอย่าจกตาลูกละ อย่าจก
มันเป็นได้มันขั้นตาจักจอย หายเลย ใช้พาเด้ คนใดพาน่ะ
จกป้าแม่พาไปช่วยหนาปะ พาไปช่วยหนาก่อนปะ
อืม มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้น่ะ เออแม่จอย อืมแม่ แม่จอยหั่นเด้อ่า เออ เอาตัวกัน สิไปขึ้นไปดมไปยังกันตัวมันสูงๆนั่น อันนี้ปะลุง ป้าตัวนี้
มีแต่ลุงกับป้านี่แหละลูกติดในเฮือนกัน เบิ้งแม่สิ
วายเสร็จ เป็นยังชะตานะอีหลาเป็นยังจ้ะ หืม พอ ป้าป้าใช่ป้าป้าเด้ ใช่ป้าป้า ป้าป้าอยู่ใช่ป้าป้านะ
ใช่ลูก
อยู่ใช่ ปู
เออพา หลังเลยพา
<laughs> ป้าป้าปูเพิ่นว่า อืม
ใช่อ่าทองนะ ตัวแรกอ่าทองอ่ะ
ใช่อานะคนใดอา
เออ
เออ
ดีแล้วก็เราหายอ่ะ
จักว่าอุสังติ
ใช่ใช่ใช่ว่าโจมใช่ว่าโจมต้อยต้าเด้
บาโจมเด้บาโจมเด้
ใช่ว่าโจมต้อยต้านะ
คนไหนบาโจมนะลูก
คนไหนเด้ว่าโจมนะ
เอา เห็นลูกกุญแจเลย
มักเลยเนี่ย นี่แม่นี่คือเขาเป็นเหล่าอยู่ในวะ
และนี่นี่แม่จอยนี่อยู่ลุมนี่แม่จอย นี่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 แม่จอยก็พอบุญนี่ เออแพงดูแพงดู แพงแม่จอยดู อืม
ไอทิศอ่ะนะ
<laughs>
ไอติดไอติดอันนี้ ไอติดห้องโย จะ จะอะไรนะ
ใช่โอ้พอบุญ ป้าป้านี่ป้าป้า เออป้าป้า
พี่ดูพี่พี่เห็นชัดนี่ตัวไม่ใช่แว่นไหม พอบุญนี่เนาะใส่แว่นจนอลีจนฮอดปัจจุบัน
อืม พอบุญนี่พอบุญ เห็นว่าพอบุญตอนนั้นจะจ้อยอยู่เนี่ย
ไม่จอยก็จอยจอยดิ
อันนี้ป้า ป้าใหญ่ ป้าใหญ่กับลุงใหญ่แต่ปัจจุบันนี่ก็แยกทางกันแล้วเนาะ คือกันกับสาวทองป้านี่ก็ได้
แม่กับป้าคือเก่า
ป้าคือเก่าหักแต่ว่าเป็นแยกทางกันแล้ว
ไพ่นี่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 งามแท้นี่
อุ้ยโทษลูก
ใช่ไม่จอยนะ
แม่นบ่แม่จอยนี่อันนี้บ่ แม่นบ่แม่จอยลูก สนใจตัวนะโอ้ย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 
จิ้มลงไปอ่านทองนะเอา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 
อืม
ใช่ใช่บอจูมนะลูกใช่บอจูมได้สี่แม่มึงอยู่คนได้เออ
เอ้ ย
ถึกแล้วเมื่อกี้นี่นะ
อืม
นี่เราอยู่ไกลแท้อันนี้
อืมเราอยู่ไกลมือเออเออเออ
เออจ้า เออ
จม <laughs> จมมันนะ
พาเลยเสพาน
ใช้พาได้ลูกใช้พาได้เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆยันยังอะนะ
เสพาน เสพาได้หาเดียว หาเดียวมึงยกมาเบิ่งแม่ใส่เมืองพานี่
มันสนใจกับตัวนี้แหละ พ่อบุญ
พอบุญ นี่นี่พ่อบุญนี่ตัวนี้กันนี่ เห็นป่ะ เห็นป่ะพ่อบุญ
เบิ่งใกล้แฮะใช้พาได้พาคนใดพาน่ะ
เสพานะเสพา โอ้โจม
โจม ไอ้บิวเด้ไอ้บิวเด้ ไอ้บิวเด้
ใช่ไอ้บิวมาซี่ดู
ไอ้บิว
ซี่ดู นี่ไอ้บิว
ไอ้บิวไอ้เปียวไอ้เบล
ไอ้บิวมาอยู่พี่
น้องเชอ
แม่มาอยู่พี่
อืม แม่ก็พอพออยู่ทางหลังพุ่นแม่อยู่พี่
อืม นี่
น้องยูรินี่น้องยูรินี่ ยูรินี่ยูริอยู่นี่ยูริ ยูริอยู่นี่ยูริยังอยู่ในท้องนี่ อีหลาก็อยู่ในท้อง ยูริก็อยู่ในท้องนี่อีหลาก็อยู่ในท้อง อีหลายังไม่ได้เกิด
ไพ่สารนี่ไพ่สาร
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหาเงินเด้อหาเงินไปเที่ยวปากเซ่เด้อวันนี้อีหลาเกิดแล้วเด้อ ให้พ่อบุญพาไปเที่ยวเด้อสิได้รูปงามๆนี่ไปวัดภูนี่ แปลบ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  <laughs> จะเข้ายัง วัดแปลบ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  หึนได้หลานจะตีจักบาทเด้ โอเค สาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ชาวท้องก็สิจบคลิปไปแล้วเล่นกับหลานก็หึนเด้
บอ
พันเขียวเนาะ
บอบุญ
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชาวท้องคือเก่าเด้
เออนั่นกับปลาปลาคือเก้าลูก
อ หลานข่อยกำลังอันนั้นกำลังหัดเป้ากำลังหัดจำ กำลังไปแต่สร้าง <laughs> สบายดีเด้อป้าลุงวัดสุขุสุคนเนาะบัดนี้บ๊ายบายวาชนะบ๊ายบายก่อน
สบายดี ทุจ้ากันนะทุจ้า
บ๊ายบา
สบายดี
ย สบายดีบ๊ายบาย
ไปสิ